สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กได้แวะไปหาน้องเบสนะครับ แล้วก็มีคลิปออกมานะครับ สนิทสนมกันทานข้าวกันกับน้องเบสครับพี่น้อง FC ทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็เข้าไปชื่นชมนะครับว่าทั้งคู่เหมาะสมกันดีนะครับ อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆ จังเลยนะครับ บางคนหลายท่านก็บอกแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ แต่มี FC อีกฝั่งหนึ่งอิจฉาครับพี่น้องนะครับ ออกมาแซะบอสบิ๊กแล้วก็โยงไปเรื่องลูกเสยครับพี่น้องนะครับ จั่ง FC ท่านนี้บอกว่า ตอนนี้พ่อก็หลงผู้หญิงนะ บ่แวะไปหาลูกเลยเวลาว่าง ไปหาตั้งแต่ผู้หญิงนะครับ แล้วก็บอกอีกว่า ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งคงถูกด่าเละ หาว่าหลงแต่ผู้ชาย สนใจแต่ผู้ชายไม่สนใจลูกนะครับ แต่พออีกฝั่งหนึ่งทำบ้าง FC ฝั่งนั้นกลับเงียบ ป๊าดพี่น้องนะครับ แล้วก็โยงไปหาน้องนาริตะบอกว่า น้องนาริตะอดทนเอาหน่อยนะ เดี๋ยวหนูก็โตแล้ว ผิดที่มาเกิดผิดที่ ป๊าดพี่น้องบอกว่าน้องนาริตะเนี่ยมาเกิดผิดที่ซั่นพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นกับ FC คนนี้พิมพ์มาแบบนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เลดี้พรทิพย์เนี่ยไม่พอใจครับพี่น้อง เลดี้พรทิพย์ก็ฟาดกลับเลยนะครับ เอาข้อความมาแปะนะครับ แล้วก็ใส่แคปชั่นแบบซี้นะครับ บอกว่า อย่าปัญญาอ่อน พ่อเขาทำหน้าที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ อย่ามาแต่ง อย่ามาเสริมของไม่ดี ติ่งสมองไหล ป๊าดพี่น้องนะครับ เลดี้กับฟาดกับ FC ท่านนี้เดือดเลยนะครับทุกท่านนะครับ หลังจากมาแซะบอสบิ๊กหาว่าบอสบิ๊กเนี่ยบ่ไปหาลูกนะครับ ไปหาแต่งแต่ผู้หญิงซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC ทางฝั่งของเลดี้นะครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะมาก บางคนก็บอกว่า โอ้ย อิจฉาเขาตินะครับ บางท่านก็บอกว่า เขามีความรักก็ดีแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย ดีแต่แม่เจ้านั่นละนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่า เพจอวตารเพจนี้ประจำเลยนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย ยายนี่อีกแล้วตินะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า น้ำเน่ายายคนนี้ตลอดนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ติ่งปัญญาอ่อนนะครับ บางท่านก็บอกว่า ก็เขาโสดเขาจะรักใคร ก็ช่างเขา เขาไม่ได้คบซ้อนนะครับ บางท่านก็บอกแบบซี้นะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่า โอ้ย เพิ่งออกมาจากถ้ำติป้านะครับ บางท่านก็บอกว่า พอเขาบ่ไปหาลูกก็ด่าเขา พอเขาไปแล้วเขาถ่ายคอนเทนต์ พวกสูก็ไปด่าเขา อีห่านี่แหม ป๊าด พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ FC เขาเป็นเดือดอีหลีครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ FC ฝั่งนั้นเขามาแซะบอสบิ๊กเรื่องลูกแบบซี้นะครับ เลดี้พรทิพย์กับ FC บอสบิ๊กก็ฟาดกลับเดือดสุดๆเลยพี่น้องนะครับ เกิดดราม่าอีกแล้วนะครับ เอา หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ